นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมไปที่ไหนในโลกเนี่ยก็มีแต่คนใช้ภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point View ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิวเอ๋ยบอกข้าเถิดนะคะ รายการที่วิวจะมาตอบคำถามทุกคนผ่าน #วิวเอ๋ยบอกข้าเถิดค่ะ ซึ่งมีหนึ่งคำถามนะคะ ที่มีคนถามวิวมาเยอะมากติดแฮชแท็กบ้างไม่ติดบ้างนะ ก็คือคำถามที่ถ้าสรุปมัดรวมกันแล้วจะได้ใจความประมาณว่าทำไมเอะอะไปที่ไหนเนี่ยถึงใช้ภาษาอังกฤษกันทั้งนั้น ต่อให้เป็นประเทศที่ไม่พูดภาษาอังกฤษกันเนี่ยก็ยังต้องมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ใต้ป้ายด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เราต้องมาดูกันก่อนค่ะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นอะไรของโลกเรากันแน่นะ เพราะว่าเวลาพูดถึงภาษาที่มีคนใช้เยอะๆเนี่ยนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ศัพท์ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือคำว่าภาษากลางแล้วก็ภาษาสากลนะคะคำว่าภาษาสากลเนี่ยเรียกเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า universal language หรือว่า global language นะคะ ก็คือภาษาที่เป็นสากล ภาษาที่เป็นภาษาของโลกค่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็นภาษาที่แบบมีคนใช้เยอะมากๆ ดังนั้นเอาไปสื่อสารที่ไหนเนี่ยก็แทบจะมีคนรู้เรื่องกันหมดเลยนะคะ ภาษากลางหรือว่า lingua franca อันนี้จะเกิดขึ้นในกรณีที่พูดถึงสังคมสังคมหนึ่งๆที่มีคนพูดหลากหลายภาษามาอยู่รวมกันค่ะ แล้วคนเขาเนี่ยก็อาจจะคุยกันเองไม่รู้เรื่องก็เลยต้องมีการกำหนดภาษาหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็นภาษากลางเพื่อบอกว่าเอาละถ้าคุณไปเจอคนที่พูดคนละภาษากันในสังคมเดียวกันเนี่ยพูดภาษานี้ไปนะจะได้คุยกันรู้เรื่อง ยกตัวอย่างเช่นถ้าใครเคยไปประเทศสิงคโปร์จะเห็นว่าอ๋อเขาใช้หลายภาษามากค่ะ ภาษาจีนกลางภาษาจีนกวางตุ้งภาษามาลายูภาษาทมิฬโอ้เรียกได้ว่าเยอะมากนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยต้องมีการกำหนดภาษากลางขึ้นมานะคะ ประมาณว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ใช้ภาษาอังกฤษเถอะจ้ะก็ดูเหมือนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนจะเข้าข่ายทั้งสองอย่างเลยนะ ทั้งเป็นภาษากลางทั้งเป็นภาษาสากลด้วย นี่ยังไม่นับอีกคำหนึ่งนะคะ ที่ภาษาอังกฤษก็อาจจะเข้าข่ายด้วยนั่นก็คือ official language หรือว่าภาษาราชการนะคะ ซึ่งอันเนี้ยกลุ่มก้อนหนึ่งๆเช่นประเทศหรือว่าหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีการกำหนดแล้วว่าเฮ้ยภาษาราชการที่เราใช้กันในเอกสารราชการในการติดต่อสื่อสารในราชการเนี่ยจะใช้ภาษาอะไรนะคะ อย่างประเทศไทยภาษาราชการเราก็เป็นภาษาไทย หรือว่าประเทศนั้นประเทศนี้เขาก็เลือกกันบางที่ก็อาจจะมีมากกว่า 1 ภาษานะคะ ในกรณีที่ประชาชนเขาเนี่ยพูดมากกว่า 1 ภาษาค่ะ ส่วนเลเวลระดับโลกเนี่ยนะคะ UN เขาก็มีการกำหนดภาษาราชการเอาไว้ค่ะว่ามีทั้งหมด 6 ภาษาด้วยกันนะคะนั่นก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีน ภาษารัสเซีย ภาษาสเปน แล้วก็ภาษาอาหรับนั่นเองค่ะ ซึ่ง 4 ภาษาแรกที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นภาษาราชการของ UN แหละ
เพราะว่าเป็นประเทศที่เป็นสมาชิกถาวรนะคะ
อีก 2 ภาษาเนี่ยเติมเข้ามาเพราะว่าสเปนกับอาหรับเป็นภาษาที่คนใช้เยอะมากในโลกนะ ทุกคนรู้ไหมว่าในระดับโลกเนี่ย 195 ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะ มีถึง 67 ประเทศค่ะที่ระบุให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาราชการนะ ดังนั้นถ้าพูดในแง่ภาษาราชการเนี่ยนะคะ ประเทศ 1 ใน 3 ของโลกถือว่าให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการไปแล้วจ้า ทีนี้ถ้าพูดถึงในแง่ของจำนวนประชากรนะคะ เราไม่พูดนะว่าเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 1 หรือภาษาที่ 2 เอาเป็นว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ในโลกเนี่ยนะคะ จากประชากรโลกทั้งหมดนะในปี 2022 เนี่ย 7,000 ล้านคน มีคนพูดภาษาอังกฤษมากถึง 1,500 ล้านคนค่ะ ก็คือมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนรองลงมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นภาษาจีนค่ะ ประมาณ 1,100 ล้านคนค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่พูดภาษาจีนเนี่ยก็จะกระจุกตัวอยู่ในประเทศจีนไงขึ้นมาได้เพราะว่าประชากรเยอะเลยแหละ ตามมาด้วยภาษาฮินดี ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาอาหรับตามลำดับค่ะ แต่เป็นว่าอันดับอื่นช่างเขาเถอะค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอันดับแรกของเรานะ เราจะเห็นว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีคนใช้เยอะมากๆ แล้วเขาก็ไม่ได้กระจุกตัวกันอยู่แค่เกาะอังกฤษ เพราะว่าเกาะอังกฤษก็คือแบบเกาะเล็กจุ๋มนึงนะคะ แต่คนที่พูดภาษาอังกฤษก็คือกระจายแบบบึ้มทั่วโลกไปเลยนะ อันนี้ก็คือการเว่นเวอร์เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษในโลกเนี่ยมันเยอะจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าเราคิดไปเอง เพราะว่าประเทศไทยเราชอบเรียนภาษาอังกฤษหรืออะไรนะคะ คือมันเยอะจริงทุกคนมัน 1,500 ล้านคนนะคะ แล้วทำไมล่ะทำไมคนถึงพูดภาษาอังกฤษเยอะขนาดนี้ สาเหตุแรกเลยเนี่ยนะคะ ก็เพราะกำเนิดของภาษาอังกฤษนี่แหละทุกคน คือภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เกิดมาในภาษาตระกูลอินโดยูโรเปียนค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นภาษาที่เขาสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นภาษาโบราณเกิดในยุโรปตะวันออก แล้วภาษาอินโดยูโรเปียนเนี่ยนะคะ ก็แตกแขนงสาขาเป็นภาษาต่างๆ มากมายค่ะ อย่างที่เราเห็นอยู่ในจอนี้เลยนะ ซึ่งก็แปลว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีต้นตระกูลร่วมกับหลาย ๆ ภาษานะคะ ที่เขาใช้กันอยู่ในยุโรป แล้วก็ลามมาถึงเอเชียแถวแบบอินเดียไปด้วยค่ะ พอมันมีต้นตระกูลร่วมกันเนี่ยนะคะ ก็แปลว่ารากศัพท์ไวยากรณ์อะไร มันก็มาจากที่เดียวกันนี่แหละค่ะ มันอาจจะมีการดัดแปลงมาผ่านกาลเวลาที่ยาวนาน ก็เลยมีอะไรบางอย่างให้เราเอะอยู่ถึงปัจจุบันนะคะว่า หรือว่ามันมีที่มาร่วมกันนะ อย่างคำว่า mother กับคำว่ามารดาเป็นต้นนะคะ แต่เรื่องราวของภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถือกำเนิดอยู่บริเวณเกาะบริเตน หรือว่าเกาะอังกฤษปัจจุบันนี้ใช่ไหมซึ่งคนที่อาศัยอยู่เดิมบนเกาะนั้นเนี่ยนะคะ มันคือชาวเคลต์ที่พูดภาษาเคลติกค่ะ ก็อยู่ในตระกูลใหญ่เดียวกันแหละ แต่ว่าตระกูลย่อยคนละตระกูลนะกลุ่มนี้ก็คือบรรพบุรุษของชาวสกอต ชาวไอริช แล้วก็ชาวเวลส์ที่อาศัยอยู่ในเกาะอังกฤษปัจจุบันนี้ละค่ะ ประเด็นก็คือในช่วงศตวรรษที่ 7 เนี่ยนะคะ มันมีกลุ่มคนที่ชื่อว่าชาวแองโกลแซกซอนเนี่ยเข้ามาตีกลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็มายึดครองเลย ซึ่งพวกแองโกลแซกซอนเนี่ยดันพูดภาษา Old English ค่ะ ก็จะอยู่ในภาษาตระกูลเจอร์มานิกก็ตระกูลเดียวกับทางเยอรมันอะไรไปนะ พอผ่านไปอีกศตวรรษที่ 8 เนี่ยนะคะ เกาะบริเตนก็ฮอตฮิตขึ้นมาอีกรอบค่ะ เพราะว่ามีพวกชาวนอร์สพวกแบบไวกิ้งเข้ามาตีใช่ไหมเหมือนที่วิวเล่าไปตอนคลิปไวกิ้งนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยนะคะเขาดันพูดอีกภาษาหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็เป็นตระกูลเจอร์มานิกเหมือนกันก็มีอีกภาษาหนึ่งเนี่ยปนเข้าไปในภาษาอังกฤษอีกนะคะยังไม่พอค่ะ เพราะว่าบริเวณอังกฤษเนี่ยเขาก็มีแบบได้รับอิทธิพลโรมันติดต่อค้าขายกันอีกนะ
ดังนั้นก็จะได้อิทธิพลจากรากภาษาละตินอีกนะคะ
และสุดท้ายเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษมาเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งใหญ่ๆเลยก็คือในช่วงศตวรรษที่ 11 ค่ะ เมื่อมีกลุ่มชาวนอร์มังเนี่ยนะคะจากฝรั่งเศสตอนใต้เนี่ยมาตีเกาะบริเตนเข้าไปอีกรอบค่ะ ดังนั้นอังกฤษที่แบบพูดภาษาอังกฤษแบบของเขาในยุคนั้นอยู่แล้วเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลภาษาฝรั่งเศสเข้าไปอีก พวกศัพท์ชั้นสูงอะไรต่างๆ ก็มีความฝรั่งเศสเข้ามาปนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยนะคะแทนที่จะแบบว่า the place that sell food อะไรเงี้ยหรือว่าแบบ food store อันนี้มั่วนะก็ต้องเป็นภาษาฝรั่งเศสหรูๆเช่น restaurant และการเข้ามาของชาวนอร์มังของฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นที่มาของแบบศัพท์อังกฤษมากมายเลยเกี่ยวกับพวกการเมืองการปกครองอาหารเครื่องแต่งกายที่เราจะต้องปวดหัวกับภาษาอังกฤษกันว่าทำไมคำนี้มันถึงต้องไปเรียกอย่างนั้นด้วยล่ะทำไมมันต้องใช้ศัพท์ยากขนาดนี้อะไรอย่างนั้นนะแต่เป็นว่าใดๆก็ตามค่ะความโฮะรวมกันในประวัติศาสตร์แบบนี้นี่แหละก็เลยทำให้ภาษาอังกฤษเนี่ยโฮะกันออกมากลายเป็นภาษาอังกฤษแบบทุกวันนี้นะคะและสุดท้ายนะคะหลังจากที่โฮะกันไปโฮะกันมายึดไปยึดมาในช่วงศตวรรษที่ 16 เนี่ยชาวแองโกลแซกซอนกลุ่มเดิมเนี่ยนะคะก็สามารถยึดครองเกาะบริเตนกลับมาแล้วก็เริ่มค่อยๆแผ่ขยายอำนาจของตัวเองได้ในที่สุดค่ะเพราะว่าในช่วงศตวรรษที่ 16 เนี่ยนะคะมันคือยุคแห่งการล่าอาณานิคมค่ะที่เราพูดถึงกันบ่อยมากนะซึ่งวันนี้เราคงไม่ได้ไปเจาะลึกไทม์ไลน์การล่าอาณานิคมนะคะแต่วิวจะเจาะเป็นกลุ่มๆมากกว่าว่าเขาล่าอาณานิคมที่ไหนบ้างนะคือหลักๆเลยเนี่ยการล่าอาณานิคมก็เกิดในยุคของควีนอลิซาเบธที่1นะคะซึ่งเป็นช่วงที่แบบโอ้โหอังกฤษเรืองอำนาจมากทุกคนและในช่วงเวลานั้นเองนะคะก็คือช่วงเวลาที่กองเรือของอังกฤษเนี่ยสามารถเอาชนะกองเรือของสเปนค่ะ
กองเรือของอังกฤษก็จะเริ่มออกไปยึดดินแดน
ที่แรกเลยเนี่ยนะคะก็คือทวีปอเมริกาค่ะเพราะว่าถ้าพูดในมุมมองของชาวยุโรปอเมริกาคือดินแดนใหม่ที่ชาวยุโรปไปสำรวจนะคะโดยที่เราไม่พูดถึงนะว่ามีชนพื้นเมืองอยู่หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวไว้พูดถึงในคลิปอีกไม่กี่คลิปอันใกล้นี้นะคะใดๆก็ตามเนี่ยนะคะพออังกฤษไปขึ้นที่เมืองใหม่นี้เนี่ยนะคะในปี 1607 เขาก็ไปตั้งอาณานิคมอยู่ที่ชายฝั่งด้านตะวันออกค่ะก็คือที่เจมส์ทาวน์รัฐเวอร์จิเนียนะคะซึ่งชื่อเจมส์ทาวน์เนี่ยนะคะก็ได้มาจากชื่อพระเจ้าเจมส์ที่ 1 ที่เป็นกษัตริย์ในตอนนั้นแหละส่วนมลรัฐเวอร์จิเนียเนี่ยนะคะก็ได้มาจากฉายา The Virgin Queen ของ Queen Elizabeth ที่ 1 ใช่ปะที่เป็นหนึ่งรัชกาลก่อนหน้านะคะซึ่งชาวอังกฤษเนี่ยนะคะก็มองดินแดนใหม่ว่าโอ้นี่คือโอกาสใหม่ๆที่ฉันจะแบบขนย้ายอพยพคนไปเต็มเลยเพราะว่ามีทั้งเรื่องการค้ามีทั้งเรื่องแร่ธาตุมีทั้งเรื่องการเผยแผ่ศาสนานะคะดังนั้นก็ไม่แปลกเลยค่ะที่คนอังกฤษย้ายตัวเองไปอยู่ที่บริเวณสหรัฐอเมริกาปัจจุบันคนอังกฤษพูดภาษาอังกฤษคนที่ไปตั้งรกรากตรงนั้นก็ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคณะสำรวจไปที่แคนาดาพร้อมๆกับที่มาที่สหรัฐอเมริกาแหละแต่ว่าตอนแรกเนี่ยคนก็ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะอยู่ทางเหนือขึ้นไปนะคะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวก็เปลี่ยนไปในปี 1776 ค่ะเมื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการประกาศอิสรภาพตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นนะคะแล้วก็บอกว่าเอ้ยฉันจะไม่อยู่ภายใต้ควีนหรือคิงของอังกฤษอีกต่อไปแล้วนะนึกสภาพคนสมัยนั้นที่ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองเกลียดอังกฤษอยากจะเป็นประเทศใหม่อยากจะแยกประเทศนะคะแต่ว่าคนบางคนเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าฉันเป็นคนอังกฤษฉันแค่มาหาโอกาสอะไรอย่างนี้ฉันไม่อยากอยู่กับประเทศใหม่ฉันอยากอยู่กับอังกฤษเหมือนเดิมดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็เลยย้วยตัวเองเนี่ยนะคะไปอยู่ที่แคนาดาค่ะซึ่งยังอยู่ในเครือจักรภพหรือว่า Commonwealth ของอังกฤษเหมือนเดิมนะคะกลายเป็นว่าที่แคนาดาก็เลยมีคนพูดภาษาอังกฤษกลุ่มใหญ่ๆเช่นเดียวกันค่ะและในช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยนะคะไปถึงทวีปอเมริกาแล้วจะได้แค่บริเวณสหรัฐอเมริกากับแคนาดาก็คงไม่ใช่ใช่ไหมอังกฤษก็ได้อีกบริเวณหนึ่งไปนะคะนั่นก็คือหมู่เกาะแคริบเบียนนั่นเองค่ะนี่คือสาเหตุที่ทำให้เวลาเราดู Pirate of the Caribbean เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดที่อังกฤษหรือเปล่าทำไมคนดูแต่งตัวเหมือนอังกฤษจังเลยทุกอย่างดูอังกฤษอังกฤษนะคะแต่ว่าเกิดที่ทะเลแคริบเบียนค่ะอังกฤษก็ได้หมู่เกาะแถวนั้นไปเยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะบาฮามาสหมู่เกาะเค แมน ประเทศบาเบโดสปัจจุบัน หรือว่าจาเมกาแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็มีการไปตั้งสถานีการค้าค่ะ ผ่านบริษัทที่ชื่อว่า British West Indies นะคะ ส่วนอีกโซนหนึ่งที่เป็นดินแดนใหม่เหมือนกันเลยก็คือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่อังกฤษเนี่ยมาสำรวจเหมือนกันในช่วงศตวรรษที่ 18 นะคะ โดยกัปตันเจมส์คุกค่ะ แน่นอนว่าอังกฤษเกาะมันเล็กนิดเดียวทุกคน แล้วประชากรก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะ ดังนั้นเขาก็หาพื้นที่ใหม่ๆอยู่แล้วแหละที่จะย้ายตัวคนของเขาเนี่ยมาอยู่นะเขาก็เลยมองว่าออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นี่แหละเป็นที่ที่เหมาะมากที่จะเอาพวกนักโทษเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะ ประมาณว่าเราจะเก็บนักโทษเอาไว้ให้รกเกาะอังกฤษทำไมก็เอาย้ายไปที่รกร้างห่างไกลอย่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ดีกว่า มันก็เลยทำให้มีอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยมาอยู่ที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ค่ะแล้วก็ทำให้คนบริเวณนี้พูดภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นบริเวณที่อังกฤษเนี่ยเหมือนกับว่าไปค้นพบนะเพราะว่าเป็นโลกใหม่ค่ะ ส่วนโลกอื่นๆเนี่ยนะคะที่อังกฤษรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าผืนดินก็แทบจะเป็นผืนเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็มีการล่าอาณานิคมเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มหนึ่งที่ใหญ่มากๆ แล้วเราก็คุ้นเคยมากๆว่าเป็นอาณานิคมของอังกฤษก็เช่น ที่อินเดียใช่ไหมคะ บริเวณเอเชียใต้ค่ะ อังกฤษก็เริ่มก่อตั้งบริษัทการค้าขึ้นมาก่อนนะคะ ตั้งแต่ช่วงปี 1600 ค่ะ ชื่อว่า The British East India Company จนกระทั่งกลายเป็นการยึดอาณานิคมโดยสมบูรณ์ค่ะ ทั้งอินเดียแล้วก็ศรีลังกาด้วยนะคะต่อจากเอเชียใต้นะคะ สิ่งที่อยู่ติดกันก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ อังกฤษก็แผ่คนมาถึงบริเวณนี้เหมือนกันนะคะ ก็ตรงกับประมาณช่วงรัชกาลที่ 3 4 5 ของไทยนะ ก็จะเห็นว่าเริ่มมีการเข้ามายึดพม่าใช่ไหมบริเวณที่อยู่ติดกับอินเดีย หรือว่าก็จะมีการมาตั้งเมืองท่านะคะค้าขายที่บริเวณอ่าปีนัง สิงคโปร์ มาเลเซีย ก็ควบคุมคาบสมุทรมาลายูใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอังกฤษก็จะไปได้แบบบรูไนต่อนะคะ ส่วนอีกโซนหนึ่งเนี่ยนะคะที่อังกฤษไม่สนใจเลยค่ะ ก็คือโซนแอฟริกานะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแรกๆก็คือโปรตุเกสกับดัชเนี่ยเขาแย่งกันล่าอาณานิคมแถวนั้นอยู่นะส่วนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ 19 นะคะ ด้วยแร่ธรรมชาติน้ำมัน สุดท้ายนะคะ หลายชาติในยุโรปเนี่ยก็พยายามจะแย่งแอฟริกากันใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่อยากตีกันเองค่ะ เขาก็เลยมีการทำสนธิสัญญากันเองขึ้นนะคะ ชื่อว่า The Scramble of Africa ค่ะ ก็คือแบ่งทวีปแอฟริกาไปเลยจ้าใครจะได้อะไรนะคะ ซึ่งอังกฤษนี่ก็ได้ไปหลายส่วนมากๆนะคะ กระจายกระจายกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ซูดาน เคนยา อูกันดาเซาท์แอฟริกา แกมเบีย เซียร่าลีโอน ซิมบับเว ทางตะวันออกเฉียงเหนือของโซมาเลีย
บอตสวานา
ไนจีเรีย กานา มาลาวีนะคะ และอาณานิคมสุดท้ายที่อังกฤษได้ครอบครองนะคะ ก็คือ
เกาะฮ่องกงตามมาด้วยเกาลูนแล้วก็เกาะรอบๆค่ะ
ว่าจีนแพ้สงครามฝิ่นนั่นเองค่ะ และต้องบอกว่าในช่วงพีคๆของจักรวรรดิอังกฤษเนี่ย จักรวรรดิอังกฤษครอบครองพื้นที่มากกว่า 30 ล้านตารางกิโลเมตรเลยนะคะ แปลว่าพื้นที่เกือบ1ใน 4 ของโลกตอนนั้นเนี่ยนะคะ เป็นของจักรวรรดิอังกฤษไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิอังกฤษใช่ไหม สำหรับอาณานิคมกลุ่มแรกนะคะ ได้แก่สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ย อันนี้ง่ายเพราะว่าอ่ะก็เป็นคนอังกฤษอยู่แล้ว คนอังกฤษจากเกาะอังกฤษเนี่ยย้ายไปอยู่ใช่ไหมก็แค่เหมือนขยายพื้นที่ประเทศเฉยๆ อังกฤษเนี่ยก็เหมือนยกการปกครองยกทุกสิ่งอย่างจากเกาะอังกฤษเนี่ยเอามาขยายเป็นสาขา 2 สาขา 3 สาขา 4 ดังนั้นแน่นอนว่าคนพวกนี้ก็พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการใช่ไหมคะ ในขณะที่อาณานิคมอื่นๆที่วิวพูดถึงเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มันมีคนอาศัยอยู่แล้วค่ะ คือเขาไม่ได้มองว่า Native American หรือพวกอบอริจินเป็นคนที่มีตัวตนอยู่นะ คือมันน้อยจนเขาไม่นับค่ะ แต่ว่าบริเวณอื่นๆ อย่างอินเดียอย่างเงี้ยคนมันเยอะค่ะ แปลว่ามันมีคนอยู่แล้ว เขาก็มีวิธีการปกครองก็คืออ่ะไหนๆฉันจะมาอยู่ตรงนี้และสมัยก่อนเขาไม่ได้รู้สึกว่าเราจะแตกต่างแต่ไม่แตกแยก อุ้ยเรามาอินเดียมาเรียนวัฒนธรรมอินเดียกันเถอะเขาจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ สิ่งที่เขาคิดก็คือฉันคือคนที่เจริญแล้ว เธอคือคนที่โดนฉันปราบ แปลว่าเธอเจริญน้อยกว่า สิ่งที่ฉันมีอยู่มันเจริญมากกว่าอ่ะจงรับทุกสิ่งอย่างที่ฉันมีเอาไปเลยตุ้มจงเรียนรู้สิ่งนี้เพราะนี่คือสิ่งที่ดีนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการตั้งโรงเรียนตั้งที่สอนศาสนา แล้วก็แทรกแซงการปกครอง ซึ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปเนี่ยมันก็ต้องใช้ภาษาในการสื่อสารใช่ปะแล้วถามว่าอังกฤษจะเลือกภาษาอะไรในการสื่อสารเขาก็ต้องเลือกใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ก็เป็นเหมือนการบังคับไกลๆว่าอ่ะทุกคนเธอจะพูดภาษาอะไรอยู่ที่บ้านเรื่องของเธอ แต่เวลาที่เธอมาติดต่อกับฉันเธอต้องพูดภาษาอังกฤษนะ ดังนั้นก็แปลว่าคนพวกนี้ส่วนหนึ่งก็จะพูดภาษาตัวเองได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็โดนบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเข้าไปเป็นภาษาที่2นะคะ แล้วก็ต้องเอามาใช้เป็นภาษาราชการค่ะ ก็แปลว่าต้องใช้ได้ดีด้วยนะ อย่างไรก็ตามนะคะ สังเกตกันไหมว่า เอ๊ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกประเทศนี่ที่พูดภาษาอังกฤษ แล้วจะเป็นอาณานิคมของอังกฤษ มันก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกเยอะแยะเลยที่ไม่ใช่อาณานิคม แต่ก็พูด ยกตัวอย่างเช่นพวกเราเป็นต้นนะคือมันมีคนพูดกันเยอะขนาดแบบ1 ใน 4 ของโลกไปแล้วอะแล้วเราจะไปติดต่อสื่อสารกับคนพวกนั้น เราจะเลือกใช้ภาษาอะไร เราก็ต้องเลือกใช้ภาษาที่เขารู้กันเยอะที่สุด เราก็เลยเลือกใช้ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงที่โลกได้มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นหลายเท่า แต่ว่าลัทธิอาณานิคมเนี่ยมันก็ค่อยๆเสื่อมค่อย ๆ อะไรไปแล้ว แต่คนก็ยังรู้สึกว่าการเลือกใช้ภาษาอังกฤษมันก็สะดวกดี ก็เลยเหมือนกับว่าเลือกพูดภาษาอังกฤษกันต่อไปนั่นแหละค่ะ ซึ่งถ้าเราจะมาแบ่งกลุ่มคนที่พูดภาษาอังกฤษกันในปัจจุบันเนี่ยนักภาษาศาสตร์เขาก็มีการแบ่งเหมือนกันนะว่ามันแบ่งออกเป็นได้ทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยนะคะก็คือกลุ่มที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะ จะเรียกว่า English as a native language mother tongue หรือว่าจะเรียกว่า first language ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นพวกแรกในอาณานิคมที่วิวแบ่งไปให้เนี่ยแหละก็คือพวกที่เป็นชาวอังกฤษเนี่ยอพยพย้ายถิ่นมานะคะ ก็จะมีสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก แล้วก็เป็นภาษาราชการอย่างเดียวนะคะ ยกเว้นแคนาดานี่พิเศษนิดนึง เพราะว่าแคนาดาเนี่ยเนื่องจากตอนที่อพยพย้ายถิ่นมาอะไรเงี้ยมันมีชาวฝรั่งเศสด้วยมีอะไรด้วยดังนั้น ก็เลยมีคนพูดภาษาฝรั่งเศสเยอะพอสมควรแคนาดาก็จะมีภาษาราชการทั้งหมด 2 ภาษาด้วยกันค่ะ ก็คืออังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ ไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้พูดแต่ภาษาอังกฤษแล้วเขาจะพูดเหมือนกันไปหมดนะ คือถามว่าสื่อสารกันรู้เรื่องไหมก็รู้เรื่องแหละ แต่ว่าแต่ละที่เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการวิวัฒนาการภาษาอังกฤษของตัวเองค่ะ ก็คือจะไม่เหมือน British English ใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษเลย แต่ว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมีสำเนียงของตัวเองมีอะไรของตัวเองไป เช่นที่อเมริกาก็จะเป็น American English หรือว่าที่ออสเตรเลียก็จะเป็น Australian English ค่ะ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยนะคะก็คือพวกที่ใช้ภาษาอังกฤษในฐานะภาษาที่ 2 ค่ะ พวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่ในเครือจักรภพหรือว่าเคยอยู่ในเครือจักรภพนะคะ ซึ่งถามว่าพออิทธิพลของอังกฤษออกไปแล้วเขาทำไมไม่เลิกเรียนภาษาอังกฤษกันล่ะ คือเขาก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกดี มันก็ใช้ติดต่อสื่อสารกับคนทั้งโลกได้ใช้เข้าถึงความรู้ แล้วก็ใช้ปกครองกันเองได้ง่ายดี เพราะว่าในบางประเทศเนี่ยก็มีหลายกลุ่มคนหลายภาษาอยู่ด้วยกัน คล้ายๆกับในอินเดียที่เขามีแบบหลายภาษามากๆ ดังนั้น ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางมันก็ง่ายดีค่ะ ยกเว้นประเทศหนึ่งเนี่ยนะคะที่จะเป็นเคสพิเศษหน่อยก็คือฟิลิปปินส์ค่ะ เพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้รับภาษาอังกฤษผ่านอังกฤษโดยตรงนะ แต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยรับภาษาอังกฤษผ่านการเป็นอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาอีกทีนึงค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็พูดภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็จะพูดภาษาอังกฤษที่มีเอกลักษณ์ไปอีกหนึ่งเลเวลค่ะ เพราะว่าอาจจะติดสำเนียงของภาษาตัวเอง หรือว่ามีภาษาท้องถิ่นปนเข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Indian English หรือว่า Singaporean English ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มที่ใช้ภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างชาติค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีหลากหลายประเทศเลย เช่น จีน เกาหลี ญี่ปุ่น รวมถึงไทยของเรานะคะ สาเหตุที่คนกลุ่มนี้เลือกเรียนภาษาอังกฤษแน่นอนว่ามันก็ได้รับอิทธิพลจากช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละ ก็จะเห็นว่าพวกเทคโนโลยีต่างๆ ที่มันพัฒนามากๆในโลกยุคนั้นน่ะมันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้เทคโนโลยีเหล่านั้น รวมถึงในยุคที่อเมริกาเป็นแบบเรืองอำนาจในช่วงสงครามเย็น มีภาพยนตร์ฮอลลีวูดออกมาสื่อต่างๆ ที่แบบค่อนข้างจะทันสมัยเป็นแบบว่าตัวนำของโลกอ่ะมันมาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ถ้าเราไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เราก็ไม่สามารถได้ข้อมูลเหล่านั้นมา ดังนั้นคนหลาย ๆ คนก็เลยเลือกเรียนภาษาอังกฤษ ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยโลกโลกาภิวัตน์และข้อมูลภาษาอังกฤษยิ่งซัดตุ้มใส่หน้าพวกเราทุกวันนะคะ ขนาดวิวอัดคลิปอยู่ตอนนี้กล้องวิวยังเป็นภาษาอังกฤษเลย ถ้าวิวไม่รู้ภาษาอังกฤษก็ลำบากเหมือนกันใช่ปะดังนั้นหลาย ๆ คนในโลกก็เลยเลือกที่จะเรียนภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ สรุปแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะแบ่งกลุ่มคนที่พูดภาษาอังกฤษในโลกเนี่ยจะสามารถทำออกเป็นแผนผังวงกลมได้นะคะ วงกลมวงในสุดคือพวกที่แบบพูดภาษาอังกฤษอังกฤษเลยเนี่ยนะคะ ก็มีประมาณ 25%ค่ะ ส่วนพวกที่พูดภาษาอังกฤษในฐานะภาษาที่ 2 ก็จะมีอีกประมาณ 25%นะคะ และกลุ่มคนสุดท้ายนะคะ ก็คือกลุ่มที่เรียนภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างชาติเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 50%ด้วยกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าจะให้วิวสรุปว่าทำไมที่ไหนๆในโลกก็พูดภาษาอังกฤษเท่านั้นเนี่ยมันก็สามารถสรุปได้เป็นเหตุผลดังนี้ค่ะ ข้อแรกเนื่องจากการล่าอาณานิคมของอังกฤษนะคะทำให้เหมือนกับอังกฤษไปบังคับชาวบ้านว่าพูดภาษาอังกฤษซะแกฉันล่าอาณานิคมแกเรียบร้อยแล้วแกเป็นส่วนหนึ่งของฉันจงพูดภาษาอังกฤษแล้วอังกฤษคือล่าไปพื้นที่1ใน4ของโลกก็เลยมีคนจำนวนเยอะมากๆโดนบังคับให้พูดภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนข้อที่2เนี่ยนะคะก็เพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มแรกเนี่ยดันพูดภาษาอังกฤษกันไปเยอะแล้วค่ะ แล้วเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันก็มาจากกลุ่มพวกนี้ถ้าเราอยากได้เทคโนโลยีอยากได้ความทันสมัยเราก็เลยจำเป็นจะต้องรู้ภาษาอังกฤษก็เลยมีคนอีกกลุ่มใหญ่มากๆ ที่หันมาเรียนหันมาพูดหันมารู้ภาษาอังกฤษค่ะ และข้อที่3เนี่ยนะคะก็คือในเชิงภาษาศาสตร์เนี่ยภาษาอังกฤษมันเกิดจากการ mix มาแบบจากหลากหลายภาษามากๆอ่ะแล้วมันก็มีรากร่วมกับหลายต่อหลายภาษาในยุโรปรวมถึงในเอเชียมันทำให้คนที่พูดภาษาเหล่านั้นอยู่แล้วอ่ะเหมือนเข้าใจภาษาอังกฤษได้ง่ายเรียนรู้ได้เร็ว และที่สำคัญนะคะภาษาอังกฤษจากอดีตปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่หยุดมีสำเนียงใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่า มีการรับศัพท์ใหม่ๆจากภาษาอื่นๆเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นมันก็เหมือนกับว่าภาษามันก็ปรับตัวหาเรา เราก็เลยเหมือนปรับตัวหาภาษาไปด้วย และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษกันเยอะมากๆในโลกนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าจะตอบคำถามที่ทุกคนถามมานะคะ ตอบนอกเรื่องไปยาวๆเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ที่อยากให้วิวมาตอบในรายการวิวเอ๋ยบอกข้าเถิดอีกก็ติดแฮชแท็กวิวเอ๋ยบอกข้าเถิดแล้วคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปติดแฮชแท็กแล้วก็พูดทางช่องทางอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยววิวจะพยายามไปตามหามาให้เจอ แล้วก็พยายามจะตอบให้ค่ะ หรือใครจะแกล้งถามคำถามเพื่อให้วิวตอบคำถามนั้นๆ แล้ววิวแต่งตัวตามธีมนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ